เอาไปจอนะเจ้าแกงจอผักกาดเจ้า อันนี้ผักแมวค่ะ
ย้อนแสงก่อน
เจ้า
เก่งสิไก่ครับนายก
ทำเลยทำเลย สุมะแขวนเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวพักพันผัก พันผักกาด พันผักกาด
อันไหนคะพันผักกาด
ยกเองอีบ้าน
พันผักกาดอันนี้ค่ะอ๋อผักกาดเนี่ยเดี๋ยวสู้ไทยอย่างนี้จะได้รู้ ว่าเอาเจ้า
โอ้ยไปลงหน้าเย็นอากาศเย็น
วานก็ดี
ของสดมาได้ซื้อพันธุ์ไป
เดี๋ยวว่าเราพริกขี้หนูอ่ะ
อันนี้ต่างกัน
อันนี้
อ๋อนี่นวดฝ่าเท้าคลายเครียดเลย
ครับ เป็นมือนวดอันนี้นะครับ
มือนวด
อ๋อที่นี่ก็เป็น
น้องเก่าหมอไลนั่นน่ะ เอาโดยหมอไล ก็เลยมาเปิดศูนย์อยู่ในชุมชนนี่นะครับ
แล้วส่วนใหญ่ไข่มันมานวดของเจ้า ที่อยู่บ้านกลางสามเนี่ยบอกนี้เขาจะบอกว่ามีคนเขาเนี่ยแถวนี้เนาะเจ้า นวดสบาย
ยิ้มเลยนักท่องเที่ยว
ยิ้มเลยอ่ะเอรับ
นักท่องเที่ยวมาหนึ่ง ทางถิ่นฐานนี่ก็ประเพณีทุกอย่างครับประวัติ ถ้าลูกหลานมาแอวนะครับก็มาศึกษาดูดีเลย แล้วก็หมู่มหาลัยตะวากับเกษตร
นี่อพยพมา
ครับ เรา บรรลงแง่ไม่ได้มาจากกรุงสุโขทัยไม่ได้มาจาก อยุธยาครับมาจากไทยลื้อจาก12 ปันนา
สวยมาก
สวย เอาอีกเอานี่10 อัน
เดี๋ยวเกี้ยง10 อันก็จะ
อันไหนงามไหนงาม
รถ
อันนี้เนาะ อันนี้เป็นสร้อยคอหรือว่าเป็นติ๊ดเนาะ
เป็นติ๊ด
เจ้านั่นแหละเอานี่ห้าอัน
มันจะมีสีขาวและสีดำเลยเจ้าท่าน
สีดำไหนเจ้า
หรือเหล็กอันพลอยสีดำ
อ๋อพลอยสีดำ เอาขาวดีกว่าเจ้า
ขาว
เจ้า อันนี้เป็นเงินเนาะ
จะเป็นเงินเจ้าเป็นเงินแต้เจ้าเป็นเงินแต้เงินแต้นะเจ้า วัจุเจ้าที่ลงดำขัดใหญ่
อันนี้ไปแค่นี้อันนี้เป็น10 อันค่ะ เจ้า
เดี๋ยวว่าเอา
มันต้องสอง
อันนี้อะไร สวย
เอ้ย ทำบ่เป็น
มีซับ มีซับ ซับกลับมาเลยเจ้า เจ้า
ต้องเอาสองข้างกั๋นนะ เดี๋ยวมันบ่เต้ากั๋น นี่กระเป๋าเปิ้นนะเนาะ นี่ใบเต้าใดอะเจ้าปี้
100,000 กว่าบาทเจ้า เดี๋ยวลดให้ นี่บ่ดำนะเจ้า เวลาใหญ่อัน 777 แหละเจ้า
777
เจ้า มันจะมีรุ่นนี้